นี่มันห่วยแตกมาก ฉันมันห่วย ฉันเป็นคู่เดทที่แย่ที่สุดในโลกเลย ตอนแรกก็ไปสาย จากนั้นก็ยังทำไวน์หกใส่สูทของเขาอีก จิมคงคิดว่าฉัน สวัสดีค่ะ วันนี้รับอะไรดีคะ ให้ตายเถอะ กาแฟ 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 ขอ โอ้พระเจ้า นี่เป็นตอนที่ฉันจ้องไปที่เมนูกาแฟนับล้านแบบอย่างมึนตึบ ฉันอยากให้บาริต้าเวโรนิก้าอ่านใจแล้วรับออเดอร์ของฉันได้จริงๆ ฉันหวังแบบนั้น แน่ใจนะว่ายังมีชีวิตอยู่ ความวิตกกังวลพูดขึ้น นี่ทำปากหล่นหายไประหว่างทางนึงไง ถ้ายังจะไม่พูดอะไรก็หุบปากก่อนเถอะ แต่รีบหน่อยนะ คนอื่นพากันจ้องเธอหมดแล้ว เพราะเธอใช้เวลานานมาก เอาเถอะน่าเลือกสักอย่างสิ ความวิตกกังวลมักจะตั้งแง่และคอยตัดสินฉันเสมอ ไม่ว่าฉันจะทำอะไร เธอก็มายุ่งและคอยทำให้ฉันปวดหัวได้ตลอด ทั้งทำให้ฉันรู้สึกแย่ รวมถึงทำลายความมั่นใจของฉันจนหมด ฉันว่าฉันเริ่มชินซะแล้วกับการติดอยู่กับเธอ และก็รู้ว่าเธอไม่ยอมทิ้งฉันไปไหนเหมือนกัน เรื่องง่ายๆ อย่างแค่สั่งกาแฟแบบเดิม จากร้านที่ฉันไปเหยียบแทบทุกวัน ฉันยังทำไม่ได้เลย ทั้งที่มันควรเป็นเรื่องสบายๆแล้วแท้ๆ เธอควรจะหลับตาสั่งได้แล้วนะ ทำไมต้องทำให้มันยุ่งยากด้วย ค่ะ ขอโทษนะคะ ขอลาเต้ถั่วเหลืองค่ะ โอ้ อะไรนะคะ ขออีกครั้งได้ไหม บาริต้ากล่าวขึ้น โทษทีค่ะ โทษที ลาเต้ถั่วเหลืองค่ะ ให้ตายเถอะ น่าอายกว่านี้มีไหม ครั้งหน้าอย่าลืมขยับปากเงียบๆอย่างเดียวนะ เผื่อมันจะเข้าใจได้ง่ายกว่า หรือไม่ก็ตะโกนให้หูแตกไปเลย อย่างที่เธอเพิ่งทำเมื่อกี้ ฉันแน่ใจเลยว่าท้ายแถวได้ยินเธอตะโกนลาเต้ถั่วเหลืองใส่แม่สาวบาริต้าที่น่าสงสารนั่น ฉันทำหูทวนลม แต่ก็ได้แค่เสี้ยววิเท่านั้น ก่อนฉันจะคิดได้ว่าเธอพูดถูก โอ๊ย ฉันอยากย้อนเวลาได้ หรือไม่ก็ Photoshop ชีวิตตัวเองได้จริงๆ ฉันนี่มันช่างหน้าขายหน้า ฉันคิดกับตัวเอง พลางหาที่นั่ง เมื่อไม่มีอะไรทำ ฉันมักจะจมอยู่กับความคิดของตัวเอง เพื่อลืมความผิดพลาดและความล้มเหลว แต่ความคิดนั้นก็จะเดินต่อเข้าไปในอดีตอันดำมืดของฉัน ฉันมีอดีตที่แสนขมขื่นอยู่สองเรื่องหลักๆ ซึ่งก็คือสองความสัมพันธ์ที่ล้มเหลว จนกระทั่งชายทั้งสองจากฉันไป ปล่อยให้ฉันถูกทอดทิ้ง สะบักสะบอมเหมือนกับขวดที่เหลือใช้แฟนคนแรกนอกใจฉัน ให้ตาย ฉันก็จำได้ ฉันมั่นใจเลยว่าตอนนั้นเขารู้สึกว่าเธอน่าเบื่อสุดๆ ฉันว่าทุกวันนี้เขาก็ยังคิดแบบนั้นนะ แม่วิตกกังวลพูด ฉันเห็นเรื่องแบบนั้นเสมอในหนัง แต่ไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดในชีวิตจริง และก็บังเอิญว่าฉันเป็นคนที่ต้องเผชิญกับมัน ตอนที่ฉันวางแผนจะไปเซอร์ไพรส์เพื่อพาเขาไปเดทด้วยกัน ถึงอย่างนั้นก็พูดได้ไม่เต็มปากหรอกว่าฉันไม่รู้มาก่อน ฉันค่อยๆเห็นสัญญาณของความห่างเหิน แล้วก็มักเห็นเขาส่งข้อความหาคนอื่นมากขึ้นเรื่อยๆ จากนั้นเราก็ทะเลาะกันยิบย่อย หลายครั้งเมื่อเขาบอกฉันว่าฉันขี้ระแวง กลายเป็นว่าความระแวงของฉันนั้นเป็นเรื่องจริง ใช่ เห็นไหม ตอนนั้นฉันพยายามเตือนเธอแล้ว แต่เธอกับเพื่อนหมอของเธอ พร้อมด้วยหนังสือพัฒนาตัวเองนั่น เอาแต่พยายามกันฉันออกห่าง และนั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมเธอถึงต้องการฉันตอนนี้ วิตกกังวลตอกย้ำฉัน แฟนคนที่สองของฉันตัดสินใจเก็บฉันเอาไว้ข้างๆ ในขณะที่เอาใจไปให้คนอื่น และมันก็เป็นแบบนี้มาตลอด2 ปี โดยที่ฉันไม่รู้ ใช่ เขาเจอคนใหม่ที่สวยกว่าและดีกว่าเธอ ครั้งล่าสุดที่ฉันเช็ค แม่สาวนั่นก็ยังสวยสุดๆ ไม่เชื่อไปถามเขาสิ เจ้าความวิตกพูดอีก และฉันก็ยอมแพ้โดยไม่ลังเล ฉันเริ่มแอบไปส่องเฟซบุ๊กของเขา นั่นไงล่ะ เขานั่งฉีกยิ้มถึงหู อยู่ข้างๆแม่สาวคนใหม่ แบบแก้มแนบแก้มกันอยู่ในสถานที่สุดสวยสักแห่ง ที่ฉันไม่เคยไป เขาดูมีความสุขกับเธอมากกว่าวันไหนๆ ที่เขาเคยใช้กับฉันในฐานะคู่รัก และเธอก็ดูสวยราวกับนักแสดงฮอลลีวูดอยู่ในชุดรัดรูปไร้ที่ติ เธอเป็นคนประเภทที่มีคน follow Instagram นับพัน และมีไลค์อีกนับไม่ถ้วน ผมของเธองามสมบูรณ์แบบ ผิวเรียบเนียนกระจ่างไร้ตำหนิ รอยยิ้มของเธอฉายแววมั่นใจเต็มเปี่ยม พวกเขาช่างเหมาะกันเหลือเกิน อยู่ๆ บางอย่างก็ลากฉันออกจากการดูเฟซบุ๊กของเขากับเธอ มันคือข้อความจากจิม เขาขอฉันเดทอีกรอบ ฉันเกือบจะเป็นลมด้วยความดีใจ โลกแทบจะหยุดหมุนเลยด้วยซ้ำ ฉันนึกว่าเขาไม่อยากเจอฉันอีกแล้ว หัวใจของฉันเต้นเร็วขึ้นอีกจังหวะ ชั่วแวบหนึ่ง ฉันเกือบจะคิดว่าตัวเองคือคนที่นั่งฉีกยิ้มถึงหูอยู่ในรูป แต่ไม่นานหลังจากนั้น เจ้าความวิตกก็ดึงฉันกลับมาในโลกความเป็นจริงอีกครั้ง ซึ่งเป็นที่ของฉันที่ที่ฉันจะอยู่ไปตลอดชีวิต ฟังนะ ยอมแพ้เรื่องจิมเถอะ ตอนนี้เลย มันจะช่วยให้เธอไม่ต้องทนเจ็บหัวใจทีหลัง ถ้าเขาไม่นอกใจเธอ เดี๋ยวเขาก็เบื่อเธอ แล้วทิ้งเธอหลังจากคบกันไป3 เดือน หรือไม่เขาก็อาจจะช่วยเธอด้วยการบอกเธอต่อหน้าว่า เธอมันก็แค่ของคั่นเวลา เธอคิดจริงๆเหรอ ว่าคนแบบเธอจะรั้งเขาเอาไว้ได้ เธอพูดถูก ฉันไม่ดีพอสำหรับเขา ฉันไม่ดีพอสำหรับใครทั้งนั้น ฉันไม่มีอะไรพิเศษเลย และฉันคงทำให้ชีวิตเขายุ่งยากกว่าเดิม หรือไม่ก็ถ่วงเขาไว้เหมือนสมอ นั่นแหละตัวตนของฉัน สมอคอยถ่วง ฉันรีบกดไปที่ปุ่มสีแดง เพื่อกันเขาออกจากปัญหา ฉันลบข้อความของเขา ฉันได้ยินบาริต้าเรียกชื่อ และในขณะที่ฉันเดินไปที่เคาน์เตอร์ ฉันก็อดคิดไม่ได้ ทำไมฉันต้องพยายามแต่แรกด้วย แค่ดูโปรไฟล์ของจิม เขาก็ดีเกินไปสำหรับฉันแล้ว หลังจากเรื่องวุ่นวายที่ฉันก่อ ใครเขาจะมาจริงจังกับฉัน ฉันยื่นมือออกไป โอบนิ้วที่รอบแก้ว มันเย็นเสียแล้ว โอ๊ย น่าอายจริงๆ ชื่อของฉันคงถูกเรียกไปแล้วอย่างน้อย5 ครั้ง ทุกคนกำลังมองมาที่ฉัน พวกเขาคงคิดว่าฉันเป็นคนประเภททำเป็นเดินช้าๆมาเอาเครื่องดื่มแน่ๆเลย ฉันมองไปรอบๆ และรู้สึกถึงสายตาหลายคู่จ้องมองมา ฉันเลยรีบคว้าแก้วและรีบหันไปที่ประตู เมื่อหันไปแล้ว ฉันแทบช็อก นั่นจิมนี่ โชคร้ายอะไรแบบนี้ ฉันจะทำยังไงดี ฉันแข็งทื่อไป ในขณะที่ฉันกำลังตื่นตระหนก เพราะไม่รู้ว่าจะวิ่งหนีไปดีไหม เขาก็เดินเข้ามาใกล้ขึ้น พร้อมกับรอยยิ้มที่ขยายออกบนใบหน้า แอน ผมว่าแล้วต้องเป็นคุณ คุณได้รับข้อความของผมไหม เขาถามฉัน คุณคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป มาร่วมแบ่งปันความคิดของคุณให้เราฟังเกี่ยวกับตอนที่ 3 ได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง และถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมแชร์และกดไลค์เพจของเราด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชม คุณอาจไม่รู้ว่า Minute Video ก็คือนิตยสารฟรีออนไลน์ที่ผลิตวิดีโอเจ๋งๆ สร้างความสุขและเนื้อหาสาระให้สุขภาพร่างกายและจิตใจของผู้ชมมีความสุขมากขึ้น และหากบริษัทของคุณมีแนวคิดเดียวกัน ที่อยากให้ผู้คนมีความรู้ ความสุข และมีการใช้ชีวิตที่ดียิ่งขึ้น คุณอาจต้องการมาเป็น partner กับเรา หรือต้องการมาเป็นสปอนเซอร์ผลิตคอนเทนต์ดีๆให้ผู้ชม เพราะกว่าจะเป็นวิดีโอหนึ่งตัวให้ท่านผู้ชมได้ชม แอดและทีมหมดค่ากาแฟและไอศครีมเป็นแสนๆ รักแอด สงสารแอด อยากมาร่วมทีม หรือสนับสนุนแอด ส่งข้อความหรือโทรหาแอดได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0910212124 โทรมานะคะ แอดอยากคุยด้วย